จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ฉบับที่ สาม ประกอบด้วย ห้ามดำเนินการหรือจัดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ห้ามใช้อาคารหรือสถานที่ของโรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกประเภท เพื่อการจัดการเรียนการสอน การฝึกอบรม หรือการกระทำใดๆ ที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ทำให้เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค เว้นแต่การใช้เป็นที่ประกาศตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ หรือการใช้เป็นสถานที่เพื่อให้ความช่วยเหลืออุปการะ หรือการใช้สถานที่ตามข้อยกเว้น ห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนมากกว่า ห้าสิบ คน เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมในพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นสถานที่กักกันโรค โดยให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน